ขึ้นรา สวัสดีค่ะ ทุกคนพี่ปายเองนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่องปายพาไปนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆค่ะ ทุกคนจำได้ไหมคะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่ปายได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง กระเป๋าที่ขึ้นเชื้อราค่ะ เพราะว่าที่บ้านอากาศชื้นแล้วก็ฝนตก วันนี้ได้คุยกับน้องคนหนึ่งน้องบูมนะคะที่อยู่ในเฟซบุ๊กค่ะน้องบูมก็คุยกันเรื่องรูปที่ก่อนหน้านี้พี่ปายไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะไปโอกินาวาแล้วในรูปเนี้ยพี่ใส่เข็มขัดของ Gucci นะคะเป็นสีดำซึ่งเป็น standard เข็มขัดอยู่แล้วของ Gucci จู่ๆน้องเขาก็มาคอมเมนต์ว่าพี่ปาย กับเข็มขัดมันเข้ากับชุดนะดูดีแล้วทีนี้พี่ก็คอมเมนต์กลับไปว่า ตั้งแต่ออกมาจากอาบูดาบีคือเมื่อตอนต้นปีพี่ยังไม่ได้ใช้เข็มขัดนั้นเลยแต่คือ เก็บเข็มขัดนั้นไว้ในตู้เสื้อผ้า ถึงพี่ก็คอมเมนต์ ไปหาน้องบูมพี่ปายก็คอมเมนต์ว่า บูมพี่ก็ไม่แน่ใจว่าเข็มขัดพี่มันยังโอเคหรือเปล่าแต่ สุดท้ายท้ายสุดเมื่อกี้เข้าไปดูเข็มขัดนะคะเข็มขัด Gucci เส้นประมาณ10,000 กว่าบาทขึ้นราค่ะ ขึ้นราเดี๋ยวเราเอาให้ดูนะคะว่า เข็มขัดของพี่ปายมันขึ้นราเดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ <laughs> นี่นะคะคือพี่ปายก็จะเก็บเข็มขัดไว้ในนี้ก็คือโดยที่เราไม่ได้ใส่ถุงนะคะเห็นปะ นี่ มันคือรามันคือราจริงๆเลยค่ะนี่อยู่ในตู้เสื้อผ้านะคะเนี่ยแล้วก็ถุงเนี้ยเมื่อกี้แบบมันตั้งซ้อนทับสีดำไง ไอ้เข็มขัดสีดำอ่ะมันก็ถุงก็ขึ้นเชื้อราเดี๋ยวพี่ปายกะว่าจะเอาถุงเนี้ยไปซักทำความสะอาดค่ะ นี่นะคะ ทำไงดี โอเค ว้าว ก่อนหน้านี้นะคะคือพี่ปายได้ไปศึกษาไปอ่านหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดกระเป๋าว่าเราต้องทำยังไงบ้างก็เดี๋ยวพี่ปายจะเอาผ้านี้ผ้าแห้งเนี่ยมาเช็ดเชื้อราออกแล้วก็เดี๋ยวกะว่าจะเอาน้ำส้มสายชูเนี่ยมาเช็ดทำความสะอาดแล้วก็เอาเข็มขัดตัวนี้ไปตากแดด สักนิดนึงสักพักหนึ่งเพราะว่า อย่างน้อยให้มันโดนแดดนะคะเดี๋ยวพี่ปายจะต้องไปหาถุงมือแล้วก็หน้ากากอนามัยค่ะเพราะว่าเชื้อรามันเยอะมากเดี๋ยว เราเข้าบ้านกันนะคะโอเคค่ะตอนนี้นะคะพี่ปายก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะอุปกรณ์นะคะก็มีเดี๋ยวพี่ปายจะใช้ผ้าทิชชู่เปียกกันแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่อยากจะใช้ผ้าแห้งเพราะเดี๋ยวพอเช็ดแล้วอะเดี๋ยวเชื้อรามันกระจายนะมีทิชชู่เปียกนะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูที่เราจะต้องใช้เช็ดทำความสะอาดหลังจากที่เราเช็ดเชื้อราออกแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระดาษรองด้วยค่ะ หน้ากากอนามัย เพราะว่าเชื้อรามันเยอะมาก อีกอย่างหนึ่งพี่ปายไม่มีถุงมือนะคะ เพราะว่า ถุงมือที่บ้านไม่มีเลย เดี๋ยวเรามา ทำกันนะคะ โอ้ย น่ากลัว น่ากลัวสุดๆเลยอะก่อนที่ไปทำความสะอาดนะคะ พี่ปายอยากจะบอกนะคะว่า จริงๆแล้วไม่ว่าของจะเป็นแบรนด์เนมยี่ห้ออะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็น ราคาแพง Hermes Chanel หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เกิดถ้ามันอยู่ในสภาพที่ไม่ดีหรือว่าในอุณหภูมิที่แบบชื้น เชื้อราเนี่ยมันสามารถขึ้นได้หมดเลยนะคะ ว่าเป็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า อะไรก็ตามแต่มันจะขึ้นหมดเลยค่ะ แล้วเชื้อรามันไม่เลือกนะคะว่ามันจะขึ้น ของมียี่ห้อหรือของไม่มียี่ห้อ แต่ตอนนี้เราจะต้องมาทำความสะอาดก่อนนะคะ แต่คือเราต้องใส่หน้ากากก่อนค่ะ อุ้ยน่ากลัวสุดๆ น่ากลัวมากอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวต้องเอาของพวกนี้ออกจากกล่องก่อนนะคะ นี่เป็นเชื้อรานะคะ อุ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะ
ถ้าตรงนี้ไม่เลอะเดี๋ยวเก็บไปตั้งตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เอาออกได้นะคะไอ้ตรงนี้มันเดี๋ยวเอาไปตั้งไปก่อน ฉันไม่อยากจะจับเลยมันน่ากลัวมาก
เห็นไหมคะ นี่คืออะไร นี่คือเชื้อราอีกแล้วค่ะ เชื้อรา เข็มขัด Gucci ราคาประมาณ 10,000 ต้นๆนะคะ ไม่ได้ใช้มาเป็นระยะเวลาประมาณเกือบปีค่ะ เก็บเอาไว้ ในตู้เสื้อผ้าพร้อมกับเสื้อผ้าบางส่วนนะคะ ในตะกร้าเล็กๆ วันนี้ไปเปิดมา แล้วก็มันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องทำความสะอาดค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเป็นยังไง ชัดๆ ให้ดูชัดๆนะคะ ให้ดูชัดๆเลยค่ะ นี่ โอ๊ย ทำไมฉันไม่ใส่ถุงมือเนี่ย สกปรกมาก นี่นะคะ ม้วนเก็บเอาไว้ ใน ตู้เสื้อผ้า โอเค เดี๋ยวเรา มา เช็ดกันเลยนะคะ ทำความสะอาดกันเลย โอเค นี่นะคะ โอ้ my god เดี๋ยวพี่ปายคิดว่าพี่ปายต้องไปอาบน้ำอะค่ะ อาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย โอ้โห โอเค วิธีการเช็ดนะก็คือเราจะต้อง ตรงที่หัวนี่ไม่เป็นไร เพราะตรงที่หัวมันโอเคค่ะ มันไม่ได้ขึ้น มันไม่มีรา เราเช็ดนะเราลูดไปเลยนะคะ ลูดลงทีเลยละค่ะ ลูดลงไปเลย ครั้งเดียวนะ ลูดไปก่อนครั้งเดียว อย่าลูดขึ้นลูดลงนะคะ เดี๋ยวมันเชื้อรามันจะกระจาย โอ้ยไม่ใส่ถุงมือนี่อันตรายมาก เห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะ สุดๆอะ
นี่นะคะโอ๊ย ตายละ ตายละลมก็พัดค่ะลมพัดแล้วเชื้อราก็กระจัดกระจายแม่เจ้า
เรานึกว่า เราเก็บของดีแล้ว แต่จริงๆแล้วถึงเก็บดียังไงก็ตามแต่เชื้อรามันก็จะขึ้นอยู่ที่นั่นแหละ มันชอบ แต่เมื่อวันก่อนตอนที่พี่ปลายทำความสะอาดบ้านน่ะ เขาก็แบบยังไงนะ ในบ้านมันก็มีพวกเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเครื่องไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้อะไรแบบนี้มันก็ขึ้นรานะคะ ตู้เสื้อผ้ายังขึ้นราเลย
โอเคค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้เราก็ม้วนแบบนี้ค่ะใส่เข้าไปเลยอันนี้ จับทีเดียว นะโอเค
อันดับต่อไปนะคะ เราจะต้องใส่อะไรนะ นี่ไง น้ำส้มสายชูค่ะ จริงๆแล้วเราใช้เดตตอก็ได้ นี่น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ต้องเอาผ้า หรือทิชชู่แห้งที่ซับน้ำได้นะคะ มา ซับน้ำ ใช้ทำความสะอาดค่ะ นี่นะคะ ต้องเช็ดให้หมดนะคะ ข้างใน เท่าที่พี่ปายได้ไปอ่านรายละเอียดมาในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาบอกว่า สมมุติถ้าวิธีการปฐมพยาบาลกระเป๋าเบื้องต้นนี่ก็คือเราจะต้องเช็ดทำความสะอาดก่อน แล้วก็เราสามารถใช้น้ำเดตตอหรือว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยใช้ทำความสะอาดนะคะ ก็คือเราต้องเช็ดให้ทั่วเลยนะคะ เมื่อเราเช็ดให้ทั่วแล้วเนี่ยเราต้องพาไปอย่างน้อยพาไป ตั้งไว้ในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ หรือไปตากแดดสักนิดก็ได้เพื่อให้ แดดมันช่วยฆ่าเชื้อนะคะ อย่างน้อยเขาจะได้แบบหายใจบ้าง ก็จริงๆแล้วเขาบอกว่าจริงๆวิธีนี้มันก็ไม่ใช่แบบก็ไม่ได้ได้ผลหมดนะคะ แต่คือเราต้องพามาเช็คด้วยว่าเกิดถ้ามันยังมีเชื้อราอีกเราก็ทำความสะอาดตามที่พี่ปายบอกไปข้างต้นนะคะทำจนกว่ามันจะหายนั่นแหละค่ะ ก็อันนี้นะคะ นี่เข็มขัดGucciของพี่ปาย ซื้อมา10,000 กว่าบาทจำไม่ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นี่10,000 กว่าบาท นี่ ใช้เขาบ่อยมากตัวนี้นะคะ ไม่ได้ขายนะคะเนี่ยไม่ได้ขายค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นเบอร์กันดี้นะคะ ตัวนี้ซื้อมาจากที่ฝรั่งเศสประมาณ 15,000 หรือ 16,000 พี่ปายจำไม่ได้ แต่ตัวนี้ใช้แค่ครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นค่ะ อันนี้นะคะ สีแดง อุ้ยอันนี้ไม่ขึ้นนะคะ อันนี้ ก็ผู้ชมทางบ้านเขาก็แนะนำว่าให้ซื้อไอเจลตัวเจลที่ดูดความชื้นแล้วเอามาใส่ถุงอะไรแบบนี้แล้วก็ใส่มันเรียบร้อย อันนี้ไม่ขึ้นค่ะโอ้นี่โชคดีมาก อันนี้เห็นปะ นี่ของเป็นของนี่เป็นสีแดงนะคะนี่ แต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวถุง อ่ะ นี่นะคะ อันนี้มันเดี๋ยวกะว่าจะพาไปตากแดดสักนิดนึงเพื่อให้มันหายใจส่วนถุงนี้ เดี๋ยวต้องพาไปซักค่ะ มันจะมีรอยเชื้อราอยู่เห็นปะนี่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  นี่สิเห็นปะนี่นี่นี่เดี๋ยว เห็นปะนี่ไงรอยดำๆเนี่ยมันเป็นรอยเชื้อราค่ะนี่นะคะ โอเคค่ะ เกิดถ้ายังไงเดี๋ยวพี่ปาย ขออนุญาตนะคะ พา เข็มขัด Gucci Gucci นะคะ เดี๋ยวพานางไปตากแดดก่อน นี่นะคะจำไว้เลยนะคะว่า ถึงแม้ว่ากระเป๋าคุณหรือว่าเครื่องหนังคุณ ของแบรนด์เนมหรือไม่แบรนด์เนมซื้อมาจากช็อปหรือซื้อมาจาก outlet มันก็มีค่าเท่ากันแหละค่ะเพราะว่าอากาศที่ใต้มันชื้น แถมการเก็บรักษานี่ค่อนข้างยากอยู่นะคะถ้าฝนตกทุกวันแบบนี้ คุณคะคุณต้องดูเช็คกระเป๋าเครื่องหนังทุกครั้งเลย โชคดีนะคะที่กระเป๋าของ Michael Kors กับ Dolce Gabbana ของพี่ปายยังไม่ขึ้นราไม่งั้นพี่ปายคงร้องไห้เดี๋ยวขออนุญาตพาไปตากแดดก่อนนะคะอันนี้ เจ็บ ก่อนไปนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าการที่เอาของไปตากแดดเนี่ยเราอย่าตากแดดนานนะคะ ตากแดดประมาณสัก 30 นาทีค่ะ เพราะเกิดถ้ามันตากแดดนานเนี่ยมันจะทำให้ตัวเครื่องหนังเนี่ยมันเกิดความเสียหายได้นะคะ ก็เดี๋ยวประมาณสัก 30 นาทีพี่ปายก็ค่อยเอาเข้าไปในบ้านค่ะ เดี๋ยววันนี้ <laughs> ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ปายต้องไปทำความสะอาดมือแล้วก็ไปอาบน้ำอะค่ะ เพราะว่า มันสกปรกแล้ว <laughs> เดี๋ยวไง take care นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ bye ไปแล้ว